มาแล้ว โอ้โหทำไมหยดน้ำตัวนี้มันอ้วนจนไหน ดูที่มือของเขาหน่อย เฮ้ย เขาถือแมคโดนัลด์ก็แฮมเบอร์เกอร์ ไปกินจนเขาอ้วนแบบนี้เหรอใช่แล้วฉันชอบกิน โอ้โอ้โอ้ย กินผักได้ไหมไม่ได้หรือฉันจะกินเยอะๆแล้วเขาก็เอาอีก ในความเป็นจริงแล้วเขาเอาลูกโป่งเนี่ย เขาไม่ได้จะกินนะนะมันของเล่น เขาไม่ได้กินของเล่นจริงๆแล้วเขาเป่าลูกโป่งเต็ม เขาเป่าลูกโป่งเขาก็เอาของไปทิ้งค่ะว่ามันหมดแล้ว แล้วก็เอาลูกโป่งมากิน และก็เอาลูกโป่งอีกอันหนึ่งมากิน ให้กันนะเอากันนะ อันเดียวก่อนอันนั้นอันนั้นมันก็ใหญ่เกินแล้ว แล้วแล้วเขาก็กินเข้าไป แต่ว่าให้ให้ลมเข้าปากนะ แล้วลูกโป่งมันก็แตกบั้งเลย แล้วก็อ้วนเยอะขึ้นเขาก็อ้วนเยอะขึ้น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ หน้าหน้านี้ลบเถอะ และเขาก็อ้วนมากๆนะเดี๋ยวก่อนนะพอเราพาขยับก่อน เขาก็อ้วนมากๆเลย อ้วนจนเขากลายเป็นแบบนี้ งั้นนะเดี๋ยวก่อนนะผิดผิดผิด จนเขาอ้วนมากจนอ้วนจนท้องมันป่องอย่างนี้เลย ตัวเขาก็สูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> เขาก็อ้วนเลย ก็อ้วนมากๆ โอ้โหอ้วนเกิน อะไรไม่อะไรไม่ อร่อยไหมอร่อยไหม <laughs> อร่อยอร่อย อร่อย อร่อยเหรออร่อยเหรอ โอเค เดี๋ยวให้เขากินผักก่อนนะโอเคพอจะหาหัวพอจะหาอะไรนะบรอกโคลีโอเคว่าแต่ว่าบรอกโคลีไม่เป็นนะเราจะวาดคล้ายๆต้นไม้ เนี่ย <laughs> เฮ้ยอันนี้อันนี้มันก็เหมือนบรอกโคลีแล้วเนี่ย ก็เหมือนมากเลยนะ ประกาศขาว เย้ปีก็เอาแครอทที่กระต่ายชอบกินกระต่ายบอกว่าฉันไม่เอาแหละ <laughs> กระต่ายเขาแบ่งปัน กระต่ายเขาเขาเป็นกตัญญู เขาเห็นหยดน้ำตัวนี้มันอ้วน <laughs> อะไรต่อ วิบางคนมันก็ดีต่อสุขภาพนะ เสร็จแล้วโหมังคุดตลกมาก <laughs> ทำไมคนนี้มันตลกจังเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้เหรอว่าไหนเราลืมเราลืมเป็นหน้าที่สอง ที่หน้าที่สองละว่าบรอกโคลี
จ้า ของพ่อเหรอ ในนั้นไม่มีไม่ได้เอาหลักฐานไปใช่ไหม แป๊บนึงจ้ะ
กินกินกินเลยกินเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอา กินกินกินดูก่อนเผื่อมันอร่อย กิน โอ้โห
สามสองห้าหนึ่งหนึ่ง
อร่อยมากๆโอ้โหกินหมดเลยอะ
ศูนย์ศูนย์
ต่อไป
สามสี่ตัวแล้วก็แปดสอง
ต่อไป กะหล่ำ ต่อไปประกาศขาวไม่ใช่กะหล่ำไม่ไม่ใช่กำมะลำมะลำ
วันหมดอายุ สิบกรกฎาคมฮะ
แล้วก็แครอท
จ้ะ
กิน กินประกาศขาว โอ้โหอันนี้ก็กินหมดเลยอ่ะประกาศขาวอ่ะ ต่อไปแครอท เพราะว่ากระต่ายว่าฉันไม่เอาแล้วเฮ้ยเสียสละให้น้ำอ้วนคนนี้ <laughs> เสียสละอะไรเนี่ย อันนั้นมันน้ำอ้วนนะ กินกินกิน กระต่ายเขาให้ มังคุดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยพอไม่ได้ทำอะไรนะ ยังไม่ทันได้วาดอะไรเลยอะ เฮ้ยมังคุดใครจะเป็น เขาใช้เขาต้องใช้เทคนิคอะไร แล้วล่ะ อ้าววาดมังคุดแบบนี้แหละโอเค ใช้ได้ มังคุดลอยฟ้าคืออะไรอ่ะ โอเคตัวนี้เขาก็อ้วนมาก อย่าลืมมาออกกำลังกายด้วยนะเด็กดื้อ เย้โอ้โหมังคุดใครจะใหญ่ อ่ะกิน อร่อยอร่อย แล้วเขาก็เริ่มตัวผอมลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเด็กดื้อเด็กดื้อ เขาแล้วเขาก็เริ่มตัวผอมลงเว้ยอย่าไป very cross เฮ้ยแล้วเขาก็เริ่มผอมลงเลยทำยังไงอะ ทำยังไงอะไหน ย้อนกลับให้หน่อย ทำยังไงย้อนกลับ และเขาก็เริ่มตัวผอมลง ไหนมันเท่าเดิมหน่อย เฮ้ยแล้วเขาก็เดี๋ยวในความเป็นจริงแล้ว ผักทำให้เขาสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้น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 อ่ะสูงขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น เอาดีๆเอาดีๆจะเด็กดื้อเอาดีๆ ไปแก้ไขตรงนี้ก็ได้ ฉันขอโทษ แล้วเขาก็เริ่มสูงขึ้น สูงขึ้น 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 สูงขึ้นกลายเป็นผีเปรตเลย สูงขึ้นกลายเป็นผีเปรตเลย โอ้ยกินแฮมเบอร์เกอร์มั่งเลย สูงสูงกลายเป็นผีเปรตเลย เฮ้ยเอาเอาแมคโดนัลด์ชิ้นใหญ่เลยไหม เอาเฟรนช์ฟรายยักษ์ใหญ่ กินคำเดียวตัวเล็กบึ่งเท่าเดิมนี่ไงเฟรนช์ฟรายยักษ์ใหญ่ได้เลย กินเลยกินเลย เลยบอดีบอโอ้โหกินทางนี้ก็ได้โอเคกินทำน้ำ กิน โอ้โหมันมันอยู่ในพุงเขาเลยมันอยู่ในพุงเขา แล้วเขาก็เริ่มตัวเล็กลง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  ฉันจะทำนายให้นายกลับมาเป็นเหมือนเดิม ยังไงอะ ทำไม่เป็น แย่ปี้แล้วเขาก็กลายมาเป็นเหมือนเดิม โอเคบ้างหลังอย่าอย่ากินของที่ไม่สุภาพอีกนะใช้มือลูบดีกว่า Very careful อันนี้เราไม่ได้จะตีค่ะค่ะเราจะใช้มือลูบโอเคโอเค อย่าตีผมนะอย่าตีผมเออไม่ได้จะตีแค่ลูบ ว่าหลังอยากกินของที่ไม่สุภาพอีกนะ มันจะเอ็ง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 อ่ะแล้วมันตีชัดๆเดียว นี่จักจี้จักจี้โหถ้าเกิดทุกคนถ้าเกิดทุกคนมารูปตรงนี้น้องจะจักจี้นั่นแหละตรงแหลมๆตรงเนี้ย เพราะว่ามันคือน้ำหรือ ถ้าเกิดเราลูบหัวน้ำอ่ะโอ้โหถ้าเกิดเราลูบหัวน้ำอือหือ ถ้าเกิดเราลูบหัวน้ำก็คือ เต็มเต็มอ่ะ ถ้าเกิดเราลูบหัวน้ำก็คือโอ้โหเต็มเต็ม น้ำเปียกมือเราเลยนะคะ เอ๊บอกแล้วว่าฉันเป็นน้ำแล้วนายจะมาลูบหัวฉันทำไมอ่ะก็ฉันเป็นน้ำแล้วมือนายก็จะเปียกแบบนี้เหมือนเหมือนมือนายกำลังมีสิวอยู่อ่ะเว้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว หนูขาอะไรเหรอพอดีว่าเอาผ้าเช็ดตัวมาหน่อย เอาผ้าเช็ดมือมาหน่อยโอเคแต่ว่ามันจะเปียกนิดนึงอ่ะโอเค มาแล้วแหละ ไปหาหน้าน้อง อืมไปดีกว่าติ๊กติ๊กติ๊ก แล้วน้องก็มา
นี่มาแล้ว
เร็วจัง ย้ายไปข้างหลัง ไม่อยากนั่งข้างหน้าอีกโอ๊ยเจ็บ อีกแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ ยื่นเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเขาก็เอาผ้ามาให้เพื่อนผ้าโหใจดีมากเลย
เตรียมเอกสารมาให้คุณเซ็นเซ็น
หยดน้ำตัวเนี้ยใจดี
คนที่รับรองฐานะทางการเงินไม่อยู่
มาแล้ว
หืมอาจจะต้องไป รับรองฐานะทางการเงินอะ
เอาไปเลย
ตรงนั้นเขาไม่อยู่
ฉันฉันยืน นาย
เดี๋ยวไปถามเดอะมอลล์ว่าจะทำได้ไหม
นาย อะไรเหรอวันนี้ฉันยืน
แล้วอันนี้จะ
เพราะ
กับหัว
ไปไหน
ว่ากลับบ้านก่อนเทอร์มินอลมันไม่มีเนาะมันไม่มีตรงไทย
ได้ นายฉันยืนกับหัวได้ด้วยนะ
จ้ะกลับบ้านไปรับเธอมากินข้าว
โอเคเอาผ้าไปเช็ดเลย
ไม่ไม่ไม่จองอันนี้ลองดูก่อนเนาะ
ฉันยืนกับหัวได้
ไปเทอร์มินอลน่ะเหรอ
ฉันมีแหลมแหลมฉันก็กระโดดได้
จ้ะ ไปส่งแม่ไว้เทอร์มินอลก็ได้
ใช่ แล้วก็พ่อไปรับนนท์
แม่จะไปไหนอะที่เทอร์มินอล
เอฟอะไร
Q
ขอ งของพ่อตังเหลือเท่าไหร่นะ
U E Q
เอาไป
เหลือสามพันแต่
ไม่เป็นไรนายไม่ต้องเช็ดก็ได้ฉันเช็ดเอง
โอนหมดใช่ไหม
เออเออฉันขอสลับด้านกันนะ
คือที่ที่ว่าจะเปิดคือจะเอาให้แม่กดมาเพราะแล้วพ่อจะโอนมาให้แล้วพ่อจะไปเปิดเฉยๆแล้วก็ มันก็น่าจะสักสองร้อยหรือมั้งหรือยังไงไม่รู้
อ๋อ
ทำไม
ค่าเปิดอะเหรอ
ค่าค่าทำสมุดคือ
เอาไว้ให้ให้
มันมี
มาละ
เฟซบุ๊กโอนเหรอ
ฉันฉันจะเช็ดให้นาย
ใช่ไว้โอน ก็เห็นตอนแรกว่าจะมาแต่ตั้งแต่เช้าก็เลยคิดว่าจะ
เออเออฉันฉันทำให้ ฉันฉันจะทำให้นะ เฮ้ยคนนี้เขาใจดีอ่ะ แถมยังเช็ดผ้าให้เราอีกอ่ะ เย้ และมือเราก็ไม่เปียกอีกแล้ว ไหนดูหน้ามือหน่อย หน้ามือสะอาดแล้ว ขอบคุณนะหยดน้ำตัวอ้วน
ถ้าเดอะมอลล์ทำได้
จะมองทำได้จ้ะแต่ว่าคนเยอะเฉย
ก็ไม่ใช่ไอ้ฐานะทางการเงิน เพราะว่า มันมีที่
เข้มเข้มไม่ใช่อ่อนๆเนาะ
พอดีว่าไอ้ตรงนี้ก็มีน้องที่เขาทำได้คนเดียว
เนาะ
จ้ะ
มันเป็นแผนกนั้น
แล้ว
มันมีสาขากรุงไทยที่ไหนอีกไหมอ่ะอ๋อ สามแยกปาก
ขอบคุณ
ตรงเอฟวันอ่ะ
จะให้แล้ว
ก็
ขอบคุณ
ลูก
แวะเข้าไปถาม
นะที่มาช่วยฉัน
ถ้างั้นก็ต้องกลับไปด้วยกัน ถ้าทำได้เดี๋ยวพ่อโอนมาให้แม่ก่อนที่สามพัน
ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ อ้าวนายก็เปียกอีกลองอ่าอ่าอ่าฉันลืมใส่ถุงมืออ่ะ
มันจะขึ้นไอ้เม็ดเงินนี้ เราต้องถามพี่เขาว่าถ้าเกิด statement ไม่ผ่านนี่คือจะโดนตัด
อ่าใส่ถุงมือเสร็จแล้วลูบหัวได้เลยโอเค อืม นี่จับลิ้นได้ไหม
เพราะว่าไอ้ที่กู้เนี่ยเขาบอกว่ารอเป็นเดือนเลยไอ้บ้านแลกเงินแล้วเขาต้องไปประเมินราคาบ้านด้วย
ไม่ได้ เฮ้ยเอาแว่นมาดีกว่าเอาแว่นมาดีกว่า
แล้วเขาไปดูข้างในบ้านด้วยนะพ่อ อาจจะต้องรีบปูพื้นใหม่ คือถ้าเกิดเขาประเมินบ้านได้สูง มันก็จะ
แว่นอีกกระดาษหนึ่ง เอาไป ฉันเจอแว่นละ เอาไปให้นายใส่
เขาบอกว่าไอ้
โอ้โห แว่นสวยงามมากเลย
ไอ้ที่ให้ครบแสนห้านี่คือมันมันใช้
เราชอบ ไหนฉันขอใช้ไหน
ต้องเก็บไว้ไหมหรือว่า
เก็บไว้เดือนหนึ่งจนถึงกว่าจะทำวีซ่าเสร็จ
โอ้
เราได้บอกพี่ออยยัง
ฮะ
เราได้บอกพี่ออยยังว่ามันต้องอยู่เดือนหนึ่ง
ไม่ได้บอกว่ากี่เดือนแต่ว่าบอกว่าพอมันเสร็จแล้วก็จะโอน
โอ้ โอ้ my god นายอ่ะสวยมากก็หล่อด้วย
กลับ
ชอบแต่นายใส่แว่นอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะว่าว่าทำไมฉันใส่แว่นแล้วกลายเป็นแบบเนี้ยสกิลค่ะก่อนนะคะบ๊ายบายมาละบ๊ายบายพร้อมกันบ๊ายบาย